คาปูชิโน่
โน่
แก้วใหญ่
วันไหน นี่
มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มสังเกตว่าลูกเนี่ยเป็นเด็กขี้อาย เป็นเด็กขี้กลัว พูดน้อย เคอะเขิน ไม่กล้าพูดกับคนแปลกหน้า หรือแม้แต่เด็กในวัยเดียวกัน ยิ่งเด็กที่โตในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ยิ่งมีความเสี่ยงในเรื่องของการเข้าสังคมมากค่ะ ถ้าเราเนี่ยปล่อยเกินสองขวบไปจะฝึกและแก้ไขยากมากค่ะ มาเช็คสัญญาณดูนะคะว่าลูกของเราเนี่ยเขาเป็นเด็กขี้อายหรือเข้าข่ายไม่กล้าเข้าสังคม เริ่มจากลูกของเราเนี่ยเขาไม่ค่อยสบตาบ่อยไหม ลูกกลัวคนแปลกหน้าหรือเปล่า ลูกของเราเนี่ยเขารับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ไม่ดีหรือเปล่า ลูกพูดช้าหรือเปล่า ลูกอยู่คนเดียวไม่ได้หรือเปล่า ถ้าลูกของเราเนี่ยนะคะเขาอายุเกินหนึ่งขวบครึ่งไปแล้วเนี่ยจะต้องมีทักษะที่เล่นคนเดียวได้อยู่คนเดียวได้แล้วนะคะ แต่ถ้าลูกยังอยู่คนเดียวไม่ได้ ยังเรียกหาแม่ตลอดเวลาอันนี้เนี่ยค่ะ เข้าข่ายว่าลูกของเราเนี่ยน่าจะมีปัญหาในเรื่องการเข้าสังคมนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาดูกันว่า เราจะสามารถส่งเสริมให้ลูกของเราเข้าสังคมได้ยังไง ข้อที่หนึ่ง สร้างความผูกพันสายใยของแม่กับลูกเริ่มจากการกอด การหอม การอุ้ม การพูดคุยกับลูก การสัมผัสลูกเวลาอาบน้ำ หรือว่านวดตัวให้กับลูกนะคะ เรียกว่าทุกการกระทำที่แสดงความรักส่งให้กับลูก ให้ลูกของเราได้รับรู้นั่นเองค่ะ สอง สร้างความอบอุ่นในช่วงเวลาที่ให้นมลูก สำหรับบ้านไหนนะคะ ที่ลูกยังเข้าเต้าอยู่เนี่ยค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่าลูกของเราเนี่ยเขามองหน้าไหม เขาสบตาเราไหมการที่เราอุ้มลูกนะคะ สัมผัสลูกในขณะเข้าเต้า เราร้องเพลงกล่อมเขา อ่านนิทานให้เขาฟัง แบบนี้แหละค่ะ มันสร้างความผูกพัน สร้างความอบอุ่นให้กับลูก ซึ่งเด็กบางคนเนี่ย แทบจะไม่ได้สัมผัสช่วงเวลาอบอุ่นในช่วงเข้าเต้าแบบนี้เลยนะคะ สาม การเล่นเพื่อสร้างการโต้ตอบกับลูก การเล่นง่ายๆนะคะ อย่างการเรียกชื่อลูกนะคะ การเล่นจับสัมผัสอวัยวะต่างๆของลูก อันนี้คือหู อันนี้คือจมูก อันนี้คือปาก หรือว่าจะเล่นจ๊ะเอ๋กับลูกนะคะ ซึ่งเป็นการเล่นที่ฝึกให้ลูกนั้นโต้ตอบกับเรานั่นเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ เราสามารถที่จะส่งเสริมหรือว่ากระตุ้นให้กับลูกของเราในเรื่องนี้ได้ตั้งแต่ลูกของเราเป็นทารกเลยนะคะ คือว่าเวลาที่เราเนี่ยค่ะใช้เสียงเล็กเสียงน้อยเสียงสูงๆคุยกับลูกกันนะคะ อย่างเช่น สวัสดี ลูกแม่ใช่ไหม ใครกินนมอยู่จ๊ะ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะสร้างความน่าสนใจให้กับลูก และเด็กจะมี react ตอบกลับมาค่ะ นั่นก็คือการมองหน้าเรานั่นเอง ถ้าบ้านไหนที่ขาดการฝึกกระตุ้นลูกแบบนี้ จะทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบข้าง ไม่มี react ตอบกลับมาได้ดีเท่ากับเด็กบ้านอื่นนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ จากทฤษฎีเนี่ยเด็กทุกคนเนี่ยเขาจะเรียนรู้เร็วอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสอง ขวบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยลูกของเราจะต้องได้รับการกระตุ้นที่ดีจากคุณพ่อคุณแม่ด้วย เหมือนกับเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราอายุน้อยเนี่ยเราก็จะเรียนรู้อะไรได้เร็ว ทำอะไรได้เร็ว แต่ถ้าเราอายุเยอะขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็ทำอะไรช้าลง เรียนรู้อะไรได้ช้าลงมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ค่ะ ที่จะต้องเตรียมความพร้อมให้กับลูก แล้วค่อยไปต่อยอดเมื่อลูกของเรานั้นถึงวัยเข้าโรงเรียนนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ